ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวอนุบาลศรีสัชนาลัยได้จัดทำกันเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นเกียรติกับท่าน
ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยนะคะท่านหุนทองขอบเหลืองนะคะผูกผ้าขาวม้าให้กับท่านประธานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับเป็นตัวแทนของคณะครูนักเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย ครับ เป็นพ่อบ้านของหมู่สามนะครับท่านผู้ใหญ่
ค่ะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติด้วยค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญที่ท่านผู้มีเกียรตินะครับลั่นฆ้อง นะครับเป็นสัญลักษณ์ การแข่งขันกีฬาของโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัย
จับจับคล้องเลยนะคะดังนั้นไม่จะกระจุย
เสียงตบมือดังๆครับนี่คือสัญลักษณ์นะครับเสียงดังจากนั้นแล้วท่านประธานก็จะมาปล่อยผ้าแพรนะครับ โอ้โหดังลั่นเลยนะครับ
ค่ะเสียงพลุดังแล้วค่ะ
<laughs> ครับเชิญท่านประธานทางด้านผ้าแพรเลยนะครับ การแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยบ้านหาดสูง วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนี้ท่านประธานในพิธีรวมท่านท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมกันปล่อยลูกโป่งผ้าแพรขึ้นไปนะครับขอเสียงตบมือดังๆเลยมาแล้วนะครับผ้าแพรของเราลอยขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า
ค่ะขณะนี้ผ้าขาวม้าลอยไปแล้วนะคะสวยงามมากเลยทีเดียว อ่าไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ใครเก็บได้นะคะเอามาส่งที่โรงเรียนนะคะ
ให้เทวดา ได้รับรู้นะครับเสียงพลุดังกระหึ่มเลยนะครับดังกระหึ่ม ครับไฟลุกโชนสัญลักษณ์ของการแข่งขันกีฬาภายในกีฬาสีโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ตบมือดังๆ
อ่าไฟลุกขึ้นโชติช่วงแล้วนะคะ
นักกีฬา กับหลังอัน นักกีฬาครับ นักกีฬาจ๋า พร้อมหรือยังจ๊ะ เมื่อพร้อมแล้วนักกีฬาทั้งหมดตรง เตรียมสวนสนามเคารพท่านประธานท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน ปฏิบัติ
ไม้ไม้อยู่ฟ้า